สร้างบ้านยังไงไม่ให้บาน สวัสดีครับวิทยาช่องช่างเถอะ by วีนะครับ เวลาเราพูดถึงการมีบ้านนะครับหรือว่าคนที่มีบ้านนะครับสิ่งที่มักจะได้ยินบ่อยๆนะครับหรือมาคู่กันนะครับก็คือการสร้างบ้านหรือว่าการมีบ้านแล้วงบเนี่ยมันบานปลายครับซึ่งในคลิปนี้เองครับวิจะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงห้าทริคสำคัญนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะสร้างบ้านได้อยู่ในงบที่มันควรจะเป็นแล้วก็ไม่บานปลายครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีแผนกำลังจะมีบ้านนะครับหรือว่ามีคนใกล้ตัวที่กำลังมีแผนจะมีบ้านเหมือนกันนะครับก็ฝากส่งให้ดูด้วยนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by วินัยทุกช่องทางก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและวิแนะนำทุกๆคนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับว่าในการที่จะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราสร้างเองนะครับหรือว่าเป็นบ้านที่เราซื้อโครงการมาก็ตามครับอันดับแรกเลยนะครับคือการกำหนดงบประมาณของบ้านเราให้ชัดเจนครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากทำเราให้มันแบบบานปลายนะครับบานไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดงบประมาณให้ชัดครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบ้านหนึ่งหลังครับจริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่บ้านนะครับเช่นสมมติเรานึกภาพว่าเวลาเราเดินไปโครงการแล้วจิ้มซื้อบ้านหนึ่งหลังในราคาสิบล้านแต่อย่าลืมนะครับว่าหลังจากนั้นแล้วมันยังมีส่วนประกอบอื่นๆต่างๆอีกเป็นจำนวนมากครับหรือว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างบ้านเองครับอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนอกเหนือจากตัวบ้านแล้วครับโอเคนอกจากส่วนประกอบต่างๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราสร้างเองครับเราก็อาจจะมีโอกาสที่เราอาจจะไปเติมนู่นเปลี่ยนนี่ระหว่างทางแล้วก็ในการกำหนดงบประมาณของบ้านหนึ่งหลังครับอยากให้แบ่งออกไปเป็นสี่ส่วนนะครับให้มีการวางไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับสมมติว่าถ้าสมมติเรามีเงินอยู่สิบล้านนะครับเป็นงบประมาณที่เราสามารถจะทำได้ครับเราก็ต้องแบ่งออกไปเป็นส่วนๆตามนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือส่วนของตัวบ้านเองครับก็คือหมายความว่าเช่นถ้าเกิดว่าเป็นบ้านโครงการใช่ไหมครับก็คือเป็นตัวบ้านที่เราไปซื้อนะครับก็คือเป็นบ้านนะครับที่มีพวกอุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้นครบแล้วเรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานก่อสร้างนะครับที่เราจ้างสร้างบ้านเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจ้างสร้างบ้านนะครับคือปกติแล้วเวลาเราจ้างสร้างบ้านเนี่ยเขาก็อาจจะรวมหรือไม่รวมพวก built-in นะครับแต่ที่แน่ๆครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆพวกนี้ไม่ได้รวมแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือส่วนของตัวบ้านอันนี้เป็นงบหนึ่งส่วนนะครับงบส่วนที่สองครับก็คืองบในส่วนของการตกแต่งครับไม่ว่าจะเป็น built-in นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับเพราะเวลาเราไปซื้อบ้านครับไอ้ที่บ้านเขาบอกว่าให้มาครบอะครับจริงแล้วเขาอาจจะให้มาแค่แอร์นะครับพวกตู้โต๊ะเตียงอาจจะมาหรือไม่มาก็ตามนะครับหรือว่าในบริเวณบางห้องเนี่ยอาจจะมาเป็นห้องเปล่าๆด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการกันงบไว้ส่วนหนึ่งนะครับในการทำพวกงานตกแต่งภายในหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วก็ส่วนที่สามครับก็คือส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเวลาเราไปซื้อบ้านเขาอาจจะมีแอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่อย่าลืมครับสุดท้ายเราอาจจะต้องมี ทีวีนะครับอาจจะมีพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเครื่องซักผ้านะครับหรือว่าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแล้วก็ part สุดท้ายครับก็คือ part ของการตกแต่งภายนอกที่เป็น landscape ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการแบ่งงบไว้แบบนี้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเรามีเงินสิบล้านเราไปซื้อบ้านสิบล้านแต่พอสุดท้ายแล้วครับโอเคเรายังต้องตกแต่งอีกสองล้านสามล้านเรายังต้องใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเป็นล้านนะครับอาจจะต้องทำ landscape อีกเป็นล้านสุดท้ายยังไงมันก็บานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็ตงบตั้งแต่แรกเลยครับว่าโอเคนะถ้าสิบล้านเราจะใช้เงินกับตัวบ้านสักหกล้านอ่าโอเคเราจะใช้กับพวกเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายในประมาณสักสองล้านอ่าเราจะใช้ประมาณสักหนึ่งล้านกับเรื่องของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแล้วก็ part สุดท้ายก็คือ part ของพวก landscape หรือว่าเรื่องของการตกแต่งภายนอกเพราะฉะนั้นอันดับแรกครับแบ่งงบประมาณให้ชัดถัดมานะครับก็คือมาคุยกับคนในบ้านให้เรียบร้อยครับว่าจริงๆแล้วครับบ้านเราครับอยากได้อะไรบ้างครับต้องการอะไรบ้างครับมันจำเป็นต้องมีห้องอะไรบ้างนะครับมันจำเป็นจะต้องมีกี่ห้องนอนนะครับมันจำเป็นจะต้องมีกี่ห้องน้ำนะครับแล้วก็ลำดับความสำคัญของความต้องการนะครับจัดลำดับให้เรียบร้อยนะครับว่าอันเนี้ยสำคัญมากมันต้องมีนะครับโอเคอันเนี้ยมันมีความสำคัญน้อยกว่านะครับอาจจะมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการวางลำดับความสำคัญไว้ครับพอเวลาเราเอางบประมาณนะครับมาจัดสรรให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ใช้สอยนะครับหรือการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอเพียงเพราะนั้นพอถึงเวลาปั๊บแทนที่เราจะสามารถได้สิ่งที่เราจำเป็นนะครับมันอาจจะได้สิ่งที่มันไม่จำเป็นเพิ่มเติมมาหรือสุดท้ายเราอาจจะแบบเอ้ยโอเคยอมยอมครับทำไปทำไปแล้วสุดท้ายมันก็จะบานปลายอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ดูครับก็คือเช่นถ้าห้องที่สำคัญใช่ไหมครับอ่ะเช่นถ้าสมมุติว่าโอเคบ้านเรามันมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากจำเป็นไหมที่เราจะต้องแยกกันระหว่างห้องรับแขกกับห้องนั่งเล่นนะครับจำเป็นไหมนะครับที่เราจะต้องแยกกันระหว่างห้องทานข้าวนะครับกับห้องครัวหรือเราจำเป็นไหมครับที่จะต้องมีห้องน้ำในทุกๆห้องที่ติดกับห้องนอนหรือว่าในมุมของ master bed เองในมุมของห้องนอนใหญ่เองครับเราจำเป็นไหมนะครับหรือว่าเรามีความอยากได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวตู้เฟอร์นิเจอร์นะครับที่มันเป็น walk in closet ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นคุยกับคนในบ้านให้เรียบร้อยครับว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ลำดับความสำคัญมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สำคัญที่สุดครับพยายามใจแข็งๆไว้นะครับยึดกับงบประมาณไว้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านนะครับควรจะเป็นที่ที่อยู่แล้วมีความสุขกันนะครับไม่ใช่ว่าพอทำไปเสร็จสุดท้ายปั๊บมีหนี้มีอะไรบานเพิ่มเติมมาเป็นจำนวนมากการอยู่บ้านแทนที่จะมีความสุขมันจะกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดความเครียดมากขึ้นสามครับพยายามเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆให้เป็นมาตรฐานมากที่สุดนะครับเช่นนะครับพวกประตูหน้าต่างนะครับหรือว่าพวกชุดครัวหรือว่า built-in ต่างๆนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าสินค้าพอเวลามาเป็นไซส์มาตรฐานนะครับราคาหรือว่าต้นทุนเนี่ยมันถูกกว่าการสั่งผลิตเป็นจำนวนมากนะครับเช่นถ้าเราเอานึกภาพง่ายๆครับสมมติประตูนะครับขนาดแปดสิบสองเมตรนะครับบานหนึ่งอาจจะ สามพัน บาทนะครับแต่ถ้าเราต้องการเป็น แปดสิบห้านะครับหรือ เก้าสิบ ความสูงเป็นสองเมตรยี่สิบอะไรประมาณนี้ตัวสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับมันจะไม่แปรผันตรงกับราคานะครับประตู แปดสิบสอง ร้อย เก้าสิบสอง ร้อยอาจจะบานละ สามพัน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการขนาดพิเศษเป็น เก้าสิบห้าคูณสองเมตรยี่สิบ เองเนี่ยตัวราคามันอาจจะโดดไปเป็นสองเท่าเป็นอย่างน้อยหรือว่าแม้แต่พวกเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆก็เหมือนกันครับถ้าเราไปดูครับเดี๋ยวนี้ครับพวกเฟอร์นิเจอร์บิวครับมันก็จะมาเป็นส่วนของ fit in ครับหมายความว่ามันจะมีโมดูลชัดเจนนะครับเป็นอาจจะเป็นบล็อกละสี่สิบเซนนะครับหรือหกสิบเซนนะครับก็พยายามยึดกับสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานให้มากที่สุดครับแล้วเราเนี่ยจะได้ราคาที่มันดีกว่าหรือว่าแม้แต่เฟอร์นิเจอร์เองก็เหมือนกันนะครับถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มันค่อนข้างสำเร็จรูปนะครับค่อนข้างมีขนาดเป็นมาตรฐานนะครับโอเคมันอาจจะไม่ ฟิตเป๊ะกับบ้านเรานะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันจะทำให้ตัวราคาเนี่ยมันถูกลงเป็นจำนวนมากครับโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องงบประมาณไม่ใช่ปัญหานะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ยโอเคเราอยากจะได้ตู้ให้มันเต็มพื้นที่นะครับเฟอร์นิเจอร์ให้มันเหมาะสมกับขนาดจริงอันนั้นก็คงไม่ได้มีประเด็นนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้งบประมาณมันถูกลงนะครับก็ใช้สินค้ามาตรฐานที่เยอะที่สุดครับทั้งทุกส่วนเลยนะครับทั้งส่วนที่เป็นวัสดุทั้งส่วนที่เป็นก่อสร้างนะครับแล้วก็ทั้งส่วนที่เป็นตกแต่งด้วยแล้วก็ข้อสี่นะครับถ้าเกิดว่างบประมาณมีปัญหานะครับหรือว่าเราต้องการจะคุมเรื่องของ budget นะครับอันนี้ทั้งในเรื่องของระยะสั้นแล้วก็ในเรื่องของระยะยาวเลยนะครับพยายามมีช่องเปิดให้น้อยที่สุดครับช่องเปิดเนี่ยหมายความว่าพวกทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูต่างๆจริงๆแล้วครับบ้านเราเวลาเราออกแบบบ้านหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยเราอยากได้ประตูเยอะๆเราอยากได้หน้าต่างเยอะๆให้บ้านมันโปร่งโล่งสบายแต่ในความเป็นจริงแล้วครับต้องยอมรับบ้านเราเนี่ยแดดแรงนะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยมีฝนค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นตำแหน่งประตูและหน้าต่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีหน้าต่างใหญ่นะครับอยู่ในทิศใต้นะครับหรือว่าทิศตะวันตกสุดท้ายเนี่ยหน้าต่างบานนะจะแทบไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำไปนะครับและสุดท้ายเราอาจจะต้องลำบากหาอะไรมาปิดด้วยเพื่อไม่ให้แดดมันตกเข้ามาในบ้านถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกแบบบ้านให้งบประมาณมันถูกลงมานะครับก็พยายามทำช่องเปิดให้น้อยนะครับเพราะถ้าเรานึกภาพครับว่าการก่อเป็นผนังปูนเรียบๆนะครับในผนังที่เราไม่ได้ใช้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในทิศที่เป็นทิศตะวันตกนะครับกับทิศใต้ที่โดนแดดจัดๆเนี่ยครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำทึบไปเลยครับอันดับแรกเลยก็คือมันจะถูกกว่าครับเพราะว่าถ้าเทียบกันตารางเมตรต่อตารางเมตรแล้วครับแน่นอนครับพวกที่เป็นหน้าต่างนะครับหรือว่าพวกที่เป็นประตูหรือเป็นช่องเปิดต่างๆเนี่ยมันจะแพงกว่าในบริเวณช่องเปิดเหล่านั้นนะครับมันเป็นช่องเปิดที่มีแดดเข้าเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้กินแอร์มากขึ้นนะครับมันก็จะลามไปถึงการที่เราจะต้องใช้เครื่องไฟฟ้านะครับใช้แอร์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยและก็ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านแล้วบานปลายหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ทุกคนคิดทุกๆครั้งนะครับก่อนที่เราจะซื้อบ้านหรือว่าเราจะสร้างบ้านก็ตามครับว่าจริงๆแล้วครับที่ที่เรากำลังจะอยู่ตรงนั้นครับมันคือที่ที่เราจะอยู่ตลอดไปจริงหรือเปล่าและขนาดบ้านขนาดนั้นมันเป็นขนาดที่เราจะใช้มันตลอดไปจริงหรือเปล่าโอเคหลายๆคนอาจจะลงทุนซื้อบ้านในขนาดที่มันเล็กๆหน่อยในช่วงแรกนะครับโดยที่เรารู้อยู่แล้วครับว่าสุดท้ายเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องมีครอบครัวนะครับอาจจะต้องมีการขยายนะครับให้มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นจริงแล้วครับในบ้านหลังแรกหรือว่าในที่อยู่ที่แรกๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าเราจะอยู่กับมันจริงๆครับวิวแนะนำว่าการเช่าอยู่นะครับก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นักเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนสร้างบ้านจริงๆนะครับนั่นหมายความว่าเราควรจะมั่นใจแล้วครับว่าอันนั้นมันเป็นบริเวณที่เราจะอยู่กับมันอย่างถาวรจริงๆถ้าในกรณีที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะใช่หรือไม่ใช่นั่นหมายความว่าที่ที่เราอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะต้องมี liquidity เช่นสมมติว่าโอเคถ้าเราอยู่ไปห้าปีเจ็ดปีแล้วแล้วเราไม่ชอบเนี่ยโอเคมันควรจะอยู่ในที่ที่มันสามารถจะขายต่อได้นะครับไม่ใช่เช่นเราอยู่ตรงนี้ปั๊บอ่ะโอเคสร้างบ้านไปแล้ววันแรกอยากจะอยู่ตรงนี้เสร็จสร้างบ้านในขนาดที่มันค่อนข้างเล็กเสร็จแล้วพอถึงเวลาปั๊บอ่ะเราจะต้องขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นเราต้องไปสร้างบ้านใหม่เราต้องไปอยู่ที่ใหม่แล้วตรงนี้มันก็ฝังจมอยู่ทำอะไรไม่ได้หรือว่าในกรณีที่เราเป็นคนที่มีแผนในการใช้ชีวิตอาจจะยังไม่ได้เป็นหลักแหล่งมากนะครับเช่น โอเคแหละเรายังไม่รู้แหละว่าเราจะอยู่กรุงเทพตลอดไปจริงหรือเปล่านะครับโอเคเราจะอยู่ในโซนนั้นจริงหรือเปล่าเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ settle จริงๆครับว่าเราจะอยู่ที่ไหนยังไงครับจริงแล้วการซื้อบ้านหรือว่าการสร้างบ้านเองก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันครับก็หวังว่าเพื่อนคงจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการสร้างบ้านนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้บ้านที่มันน่าอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้บานปลายแล้วก็ไม่ได้กระทบกระเทือนงบประมาณในกระเป๋าเรามากเกินไปนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ฟังถึงตรงนี้นะครับและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะไว้ในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีไอเดียอะไรนะครับหรือว่ามีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับก็เหมือนกันครับคอมเมนต์ไว้เลยครับแล้วก็เดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ